มาถึงอีกเรื่องราวหนึ่งมะนาวศรศิลป์กับคุณพี่นักฟุตบอล
คุณกวินไง
คุณกวินไงเป็นคู่หนึ่งที่
ใช่ เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกันแล้วก็
เขามีข่าวมานานแล้วนะคู่นี้
แล้วก็เลิกลากัน
เลิกเอาเลิกแล้วเหรอ
พี่บอยเขาเลิกนานแล้วค่ะ ไปอยู่ไหนอีกแล้วเขาเลิกกัน
พี่ พี่ไปต่อไม่ได้แล้วข่าวนี้
จะหลายปีแล้ว
ไม่พี่ไปต่อไม่ได้เลย
จริงปะเนี่ย
พี่ต้องกลับมาทบทวนว่าบอยเขาเลิกกันนานแล้ว
เอาตุ้ย
เขาทุกทุกคนอยากเขา
ผมผมขอโทษโทษผมเป็นตุ้ยไม่ใช่บอย
return จะบอกว่าเลิกรากันห่างกันไปแต่มะนาวยังไม่มีแฟนใหม่
อืม
เขาอยากให้สองคนนี้ return กลับมารักกันกับพี่กวินอีกผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทย
อืม
เราไปเจอมะนาวอัปเดตเรื่องราวด้วยตัวเองว่ามีสิทธิ์ไหมจะกลับมาคบกัน
ดีเหมือนกันถามดู
เชิญค่ะ
เพราะแค่ยังเข้าใจว่าคบกันอยู่
ไปต่อไม่ได้เลย
คือที่ผ่านมาเนี่ยกับกวินน่ะพูดตรงๆเขาก็เชียร์ก็จะ
อ่ะ อ่ะ
turn ไม่ turn ตั้งแต่งานคุณแม่
มันมันเป็นเรื่องราวที่ยาวนานเนาะก็คือโอเคเรารู้จักกันมานานมันก็เป็น
เออ ค่ะ
relationship ที่ดีวันหนึ่งที่เราโอเคถอยหลังกลับมาคนละก้าวเพื่อมาดูตัวเองว่าเราพร้อมไหมเราโอเคไหมมีจุดไหนที่เรารู้สึกว่า อ่ะเราต้องพัฒนากันไปต่อมันก็ใช้เวลานิดนึงแต่ณปัจจุบันตอนนี้มันเราคิดว่าเราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันแล้วก็อาศัยเวลาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมันก็พูดยากที่ เรารู้จักใครมานานสักคนหนึ่งจะตัดเขาออกจากชีวิตมันก็ยากอะค่ะมันเขาก็เออเป็นพี่ที่ดีปรึกษาอะไรอย่างนี้
อนาคต
อนาคตก็เป็นเรื่องของเวลาอ่ะตอนนี้คือเราอยากโฟกัสงานแล้วก็อย่างที่บอกคือมันมีสิ่งที่ท้าทายเราอย่างเรื่องอาชีพความมั่นคงของเราเนี้ยขอความมั่นคงขอเงินในกระเป๋าเต็มก่อน
อืม
ณเวลานั้นเนี่ยเราจะคิดว่าใครก็ได้เข้ามาหาเราแล้วก็โอเคค่อยพร้อมนะตอนนั้นค่ะ
ค่ะ
คือน้องก็เลิกกับพี่กวินไปนานยังอ่ะสองปีเหรอ
ก็ ก็เกือบสองปีค่ะ
โหสองปีมันก็ระยะนานแล้วนะพี่
ก็ ก็พ่อนับง่ายๆอ่ะเขาเลิกก่อนที่พี่ตองจะไปเป็น ไปที่เมืองนอกที่เขาไปเป็นอาชีพไปเบลเยียมอ่ะ
อ่าอ่า
อืม
เลิกกันก่อนหน้านั้นประมาณสองสามเดือนมั้งถึงจะได้ไปที่นู่นด้วยระยะทาง
ก็ได้ประมาณ พี่ว่านะประมาณ เกือบสองปี
โอ้ยมันก็ยากแล้ว
สองสาม
ไม่แน่หรอกเพราะว่าไม่มีทั้งคู่เลยเขาคุยตลอด
แต่เขาคุยกันตลอดนะหมายถึงว่าเขาเป็นเพื่อนกันอ่ะ
งานของคุณพ่อใช่ไหมคือที่ก็ไปเป็นเป็นแบบว่า
ก็ไป
อ๋อโอเค
เป็น ทำให้เลยทุกอย่างเลย
หรือ feel เพื่อนเปล่า กลายเป็น feel เพื่อนไปแล้วเปล่าเป็นเพื่อนแบบปรึกษากันให้กำลังใจกันอะไรเงี้ย
ก็ เอาเลยแม่
คือก็พี่จะให้ return มีอะไรปะ
ไปต่อไม่ได้แล้ว
ไปต่อไม่ได้ <laughs> ก็ทั้งนี้นั้นก็ขอให้ทุกอย่างในเรื่องราวของหัวใจเดินทางจะมาในรูปแบบไหนก็ดีหมดละค่ะพี่บอย
ยาก
โอ้ยกูจะให้ return ไง
<laughs>
โอ้ยเหนื่อยแล้วอะ